ครับผมสวัสดีครับ กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็มันไม่เต็มรถเท่าไหร่ครับ มันไม่ค่อยเต็มรถเท่าไหร่ เลยมีเวลาว่างครับ เวลาว่างมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูครับ วันนี้โชเฟอร์ก็กลับบ้านนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนถุงลมไปครับ มาพูดเรื่องถุงลมอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะพอดีอยู่นะครับ นี่ครับ แต่ว่าเปลี่ยนข้างนั้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนิดนึงครับ ขออภัยในความกล้องสั่นอีกแล้วนะครับนะ นี่ครับ ก็จะยกอยู่นะครับ ก็ห่างกันแค่ประมาณ สองสาม เซนครับ ข้างนี้จะยกได้สูงกว่านะครับ เพราะว่าถุงลมมันใหญ่กว่าครับ ใหญ่กว่ามัน สองสาม เซนครับ แต่ก็ไม่มีผลครับ ก็โชเฟอร์ก็ปรับลมนะครับ ก็ปรับลมเป็น ปรับลมเอาเอาลมลงก่อนนะครับ เอาลมออกจากถุงลมนะครับ เพราะว่าถุงลมอันใหม่มันมีขนาดใหญ่กว่าครับ เราก็เลยปล่อยปล่อยลมนะครับ ออกสักนิดนึง แต่ก็พอดีแล้วครับ ก็พอดีแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ตอนที่ว่าใส่เพราะว่าผมอุ้ยมุดนี่เปื้อนหมดเลยครับ จุลบงจุลบีติดเสือเบิดเลยครับ เลยบ่มีเวลาถ่ายครับ จนได้อาบน้ำแล้วไปครับ อ่าก็ พูดถึงเรื่องถุงลมแล้วนะครับ ว่าคันนี้มันใส่ของยี่ห้ออะไรได้บ้างนะครับ หลักๆผมเห็นที่ร้านเขาแนะนำนะ ก็จะเป็นดันลอป ดันลอปแล้วก็กู๊ดเยียร์อะไรพวกนี้นะครับ สามสี่ยี่ห้อ เป็นถุงลม ยกเพลานะครับ โดยตรง นี่ครับที่เปลี่ยนมา โอ้กล้องมัวครับ ที่เปลี่ยนมาก็เป็นดันลอปนะครับ อย่างที่คลิปที่แล้วที่แจ้งให้ท่านผู้ชมได้ผสมโอ้ยท่านผู้ชมได้ทราบนะครับ ตกไหลตกราวนิดหน่อยครับอู้ยางก็แก้มปีหมดแล้วครับ มิชลินตัวนี้ไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าแก้มมันนิ่มครับ เวลาบิดตัวนี่มัน นิ่มไปนิดนึงนะครับ แก้มแตกง่ายนะครับ เป็นทุกเส้นเลยครับสำหรับผมนะคิดว่าไม่ผ่านครับ แต่จะเหมาะเหมาะสำหรับอยู่ล้อหน้านะครับ ล้อหน้าล้อยกนี่จะเหมาะอยู่นะครับ แต่ว่าล้อนี้เวลาเลี้ยวมันบิดบิดตัวแรงครับ ก็จะแก้มจะฉีกนิดนึงนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมายครับ นี่ครับก็วันนั้นที่ไปเข้าศูนย์นะครับ หัวหัวหัว วันนั้นที่ไปเข้าศูนย์ก็ โชเฟอร์จัดอ่าอะไรครับ เป็นตุ๊กตานะครับไม่ใช่ตุ๊กตาเป็นสติกเกอร์ ถือปืนนะครับ คล้ายๆคาร์บอย ก็สามารถดูคลิปที่ TikTok ได้ครับก็ว่ามั่วๆไปแล้วครับใน TikTok อะไร ก็ยังอยู่ดีอยู่ครบครับกระจกใบไม้นี่ก็ ยังไม่อ่ายังไม่ตกนะครับปกติถ้าใส่ไปนานๆแล้วผมเห็นหลายคัน เห็นหลายคันนะครับว่ามันจะตกลงมาครับ ขาตัวนี้มันอ่อนครับ แต่ตัวนี้ยังไม่มีปัญหานะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่ได้ยึดน็อตครับติดแค่กาว สาม เอ็ม ไว้เฉยๆครับ อันนี้ก็ติดกาว สาม เอ็ม เหมือนกันครับ ใบปัดน้ำฝน โอ้ จักสิถ่ายคลิปอีหยังให้เบิ่งครับ จักจะถ่ายคลิปอะไรให้ท่านผู้ชมดูครับ รถก็หมดที่ถ่ายแล้วครับ รถตักก็ ก็หมดแล้วครับไม่มีอะไรให้ถ่ายให้ดู ดูองศาของดัมนะครับ กระบะยื่นมาประมาณเท่านี้นะครับ แต่ว่าผมว่ามันจะน่าจะสั้นไปนะครับ ออกมาประมาณนี้น่าจะพอดีนะครับเพราะว่าเวลาเทมัน มันนะครับมันมันก็จะไหลเร็วนะครับ ไหลมาตรงพวก บางฝุ่นอะไรพับหมดแล้วครับแต่โซเฟอร์ก็เจาะรูนะครับ เจาะรูแล้วก็ทำที่เกี่ยวกับ ที่ครอบไฟท้ายนะครับ อุ้ยเบาเล่าซะครับ เบาไทยบ่ค่อยแข็งมันเลยครับ แต่ขันเบาเล่านี่เบาได้เบิดมือครับ คลิปที่แล้วก็โอ้ยคลิปที่แล้วก็เป็นบางฝุ่นครับ บางฝุ่นผมก็รีวิวให้เรียบร้อยแล้วครับผู้ใดขอก็ได้ แต่จะน่าจะจัดไม่อยู่ครับเพราะว่าผ้า ผ้ามัน ทรงเริ่มจะเสียทรงแล้วนะครับ เริ่มจะหมดสภาพแล้ว เดี๋ยวรอเท่าแก่ ก่อนครับ ก็ติชมมาได้นะครับ เกี่ยวกับการถ่ายคลิปการจับกล้องการตัดต่อการพูดการอะไร สามารถแนะนำมาได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้คนดูโอ้ย ไม่ถึงร้อยเลยนะครับ คลิปดีๆไหม ช่วงนี้ คลิปไม่ถึงร้อยเลย ก็ว่างๆครับ ถ้าไม่ได้ออกมันก็จะมา ดูรถครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีจุดไหนเสียหาย ถ้าโชเฟอร์แจ้งก็จะทำนะครับ เพราะว่ารถเราได้ใช้งานทุกวันครับ เกือบจะทุกวันนะครับช่วงนี้ แตก อันนี้ก็ แตกหมดแล้วครับ เดี๋ยวก็จะทำดีๆอยู่นะครับ ตัดลวดออกแล้วก็ เอาเหล็ก เหล็กรูครับ เหล็กรูมาทาบ มาดามด้านในนะครับ แล้วก็ด้านนอกแล้วก็ ยิงรีเวทนะครับ ยิงรีเวทใส่เพราะว่าศูนย์ครับ วันที่ไปอ่า วันที่ไปเอาถุงลมไปเคลมนะครับ แต่ไม่ได้เคลม หัวหน้าช่างบอกว่ามันทำได้ครับ เอา เหล็กมาทาบครับ มันก็จะแข็งแรงกว่าไอ้พวก อ่า cable tie นะครับ ผมว่ามันมันหนักบังฝุ่นครับ นี่มันหนักบังฝุ่นไหม มันก็เลยจะ แก่งๆครับ เวลาโดนน้ำมันก็สาดมันก็กระพือครับ กระพือแล้วก็แตกได้ครับ เพราะว่ามัน พลาสติกมันกรอบครับ แต่ของ ยู ดี จะเป็นพลาสติกเหนียวครับ โดน โดนตรงนี้นะครับ โดนสามเหลี่ยมพับใส่ไม่แตกนะครับ เป็นรอยเฉยๆนะครับ แต่ว่าพลาสติกมีเสียรูปนิดนึงครับ แต่ว่าไม่แตกครับ แต่ถ้าเป็นฮีโน่อู้ยับเลยครับ ผมว่าจะเปิดไฟให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แต่ว่าโชเฟอร์เอา อ่ากุญแจไปด้วยนะครับ ไฟก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับคันนี้ ระบบไฟก็พอได้ครับ พอได้หล่อจ้าอยู่ครับ พอได้หล่อจ่าอยู่นะครับ ก็ คอมเมนต์มาได้ครับ ผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรให้ดูแล้วนะครับ ก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ครับ การพูดก็จะกวนๆตีนหน่อยนะครับผมนี่ ก็อย่าถือสาครับ พูดไปเรื่อยครับแต่ละวัน ตรงนี้ก็ทำสีใหม่นะครับ สีมาพ่นไหนปกติมัน แดงจึ้งครึ่งนะครับ สนิมมันหล่อนใช่ไหม แดงเลยนะครับตรงนี้ แต่ก่อน เดี๋ยวรอดูนะครับอะไรพวกอารมณ์อะไรว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆเดี๋ยวรอทำท่อนะครับ รอทำท่อ กลวยนี่น่าจะได้ตีอยู่นะครับ เพราะว่า อยากหอนแล้วครับ ท่านผู้ชมว่าอู้บักนี่คือเว้าดีแท้นั่นย่ำใดสิเฮ็ดติโอ้ยถาก่อนครับ ช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ มันหมันนะครับยังสินำจากมือ โอ้เกลือขึ้นแล้วครับ รถคันนี้มีปัญหาเรื่องแบตนะครับ มัน แบตชอบมันเสื่อมครับมันจะเสื่อมแล้วนะครับ รถคันนี้ที่มีปัญหานะครับ แต่น้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับถังมันเล็กครับ เติมเที่ยวครับ เที่ยวต่อเที่ยวครับเติมให้เต็มไว้ตลอดนะครับเพราะว่าถังมันเล็กครับหาที่เติมยากนะครับ ครับผมสำหรับที่นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องนะ ถ้ากดใจกะไอ้กดใจว่าถ้าชอบก็กดไลค์ครับถ้าใช่ก็ไม่ต้องกดแชร์นะครับหรือกดก็ได้นะครับ กดสับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับช่วงนี้ก็ ยับจะนับครับ คนดูไม่มีเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะสวัสดีครับ